ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออ อุ้ยนามีที่ฉันใช้นี่ อืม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  อืมพอนะ พอนะ มีอีกปะมีอีกปะ อืมหมดแล้วอ่ะอะไรอ่ะอันนี้อ่ะอันนี้มีอยู่ก่อนนี้นะอันนี้หมดแล้ว เออขอนะ โอ๊ยนี่คือครีมโสมนามิอะไรจะขนาดนั้นน้องสิ นะ กลัวแล้ว บอกแล้วว่าครีมมันแล้วจริงๆนางไม่ยอมให้เลยอ่ะคุณน้อง มันมันดีใช่ไหม อืมเป็นจริงกันปะโอเคค่ะ
ดึงดึงผมทีดึงผมทีได้มันจะตก ดึงผมดึงผม เออ เออ
ค่ะคุณแม่
ได้
คุณแม่แขนเหมือนแย่งขิงเลยเนาะ เออเออ
เออ
แขนเหมือนแย่งขิงเลยนะคุณแม่เนี่ย โอเค
เออร้องเออ
โอเค โอเค โอเควันนี้พี่โยไปก่อนนะครับขอบคุณนะคะวันนี้ก็ คุณแม่ก็ใช้ครีมโสมนามิใช้ดีเนาะคุณแม่เนาะ เป็นโสมกลิ่นมันเป็นโสมแล้วมันก็แบบจะมีกลิ่นที่แบบว่าได้ทำให้ผิวขาว
เออ
โอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ